เออแมลงแมลงแมลง ใช่ครับ
ขอบคุณพี่ลีครับโอ้ยใจดีขอบคุณครับ
อยากจะปวด ตึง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  เดี๋ยวถ้าแบบปล่อยให้เด็กเล่นแล้วก็แบบ เม้นแบบไม่รู้เรื่องเดี๋ยวคนเขาตีความหมายผิดโดนว่าก็จะมาโอดควรอีกก็ บล็อกเลยดีกว่านะครับ เสียงซ่าจะไม่มี พัดลมพัดลมนู้นอยู่ใกล้ๆ บ้านนาไม่ก็ สตาเดียวไม่มีใช้ ถึงมี
นานๆกัน
ก็ไม่สน
ต้องหวาน12เลย
เปิดแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟ
พี่นุ่น พี่นุ่น
ครับ
ดีนะว่าพี่นุ่นไม่ได้ไปรำเนี่ย
มา
รำ12 รอบอะ
เหรอ พวกฉันนั้นมันมาเหอฟังทานซิสเตอร์ลูกทุ่ง ไทย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮาวา กิกริว ฮะ ขอบคุณครับ ใครได้เสื้อไปแล้วบ้าง ใส่กันด้วยเด้อ อย่ากระปุกวันเกิดกันมานะครับนานๆจะเปิด ขอบคุณครับ เตรียม15 วันเกิดเจอกัน โอ้ยวันนี้สิ้นเดือนแล้วนี่นา28 วันไม่ใช่หรือ วันนี้วันที่27แล้วนะ แล้วก็ชอบรังแกคนอื่นเวลาเถียงไม่ได้ หยุดสักทีนะคุณจิรารัตน์ ชุนเกษา ใช่ฮะ
ครับ
พี่ช่วยกันตุ้งมานะ สะสมว่าจะได้เท่าไหร่ น่าจะเป็นพวงมาลัยที่ใหญ่ เลยล่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ สมทบมาที่ทับหน้ามาตลอดนะครับขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆ เรียกชื่อจริงเลยใช่ โอ้โห แล้วไปนอนทับขาเขาเลยน่ะ
ตอนนี้นะครับศิลปินของเรานะครับฝ่ายนางก็ได้รำนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ ที่มอบให้กับศิลปินของเรานะครับท่านนายกและก็ท่านกำนันนะครับ
เต็ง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 
ที่ให้ความรักความเมตตาและความสงสาร กับทีมงานของเรานะครับ อดใจรอสักครู่เดียวครับขอบคุณนะครับท่านนายกสมบัติยิ่งยงนะครับนายกอบตของเรานั่นเอง กำนันอำนวยนะครับกำนันมนตรี นะครับ ของตำบลลาดงานนี่เองนะครับขอบัคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณคร บ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะเปิดฉากทำการแสดง อดใจรอสักครู่เดียวครับ
เจ้าชาอะไร เจ้าชาอะไร โอ้โห อยู่คุณเน่ขาสักทีนึงแล้วนะ ตึบตึบตึบ เขาหัวใจสีเทาดวงเท่าบ้านโอ้ถ้างั้นทุกคนจะต้องสมทบมาแล้วอะ ต้องสมทบมาแล้วนะจ๊ะ6ครับ มีคนเรียก
ทำการแสดงที่
สวัสดีค่ะ
วัดลาดประดุกนะครับเขตบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี นะครับในวันที่ 28 นะครับเป็นพรุ่งนี้นะครับ แล้ววันที่ 1นะครับต้นเดือนมีนาไปพบกันที่จังหวัดชัยนาท นะครับย้อนกลับมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ถ้า แฟนคลับ FC นะครับที่ใกล้ตรงไหนนะครับให้เป็นแรงใจกับพวกเราได้นะครับเพจรุ่งฟ้าเพจกิษดาและ น้องนุ่นเนตรชนกนะครับร่วมทำการแสดงกับเรานะครับทุกงานนะครับ
วันเกิดถ่ายวันที่6ครับ ได้คิววันที่6เขาแจ้งมาแบบนั้น
ร่ำรวยมีเงินมีทองมีสติบ้างอะไรเนี่ยมันทำไมอ่ะนึกก่อนแป๊บนึง ครบแล้วครบแล้ว
ขอประชาสัมพันธ์ทางด้านห้องสุขานะครับ
เดี๋ยว ซื้อยาไปให้นะครับ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ยาตัวเดียวกับน้องเต้ยกินแล้วหายครับ
ไปเข้าที่ห้องสุขาได้นะครับทางด้านนอกเรามี
ลบไปแล้ว
นะครับรถสุขาให้นะครับ แต่ส่วนด้านหลังเวทีการแสดงจะเป็นของศิลปินนะครับ
ไม่ดีขึ้นนะยังไม่ได้เป็นอะไรจะเก่ง เก่งไหม
เออ
ดีขึ้นมากเลยครับ
ว่าจะใส่ค่ะว่าจะใส่เป็น ผม
สวัสดีครับวันนี้พี่ทิพย์ก็มาโอ้วันนี้พี่ทิพย์ด้วยครับ